ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนการจัดตกแต่งกรอบรูปนะคะ ซึ่งการจัดตกแต่งกรอบรูป เราก็จะนำพื้นฐานที่เราเรียนมาเป็นพื้นฐานสากลของเราแล้วแต่นักเรียนจะเลือกเรียน เลือกใช้ในรูปทรงของอะไรวันนี้ครูนำรูปทรงของพระจันทร์คว่ำมาใช้ซึ่งเดิมทีพระจันทร์คว่ำจะเป็นแนวตรงใช่ไหมคะแล้วก็จับหักนะคะจับหักเทคนิคทักษะคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งเราเก่งแล้วนะคะเราก็สามารถจะกำหนดได้ว่าเราจะใส่ดอกไม้ยังไง พอมาสำรวจดูแล้วนะคะใส่ดอกไม้ยังไงนะคะ ตรงไหนนะคะ ตัวนี้คุณครูจะ ใช้ดอก สีชมพูเข้ม นะใช้สีชมพูเข้ม เป็น จุดสนใจ นะคะ ตรงกลางจะนูนนะสำหรับกรอบรูปที่เราจะนำมาใส่ก็เราก็จะยึดติดกับที่ขาตั้งนะคะด้านนี้ถ้าสูงเราก็หาวิธีการยึดกรอบรูปก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะมีกรอบรูปก็จะมีการเขียนว่าชาตามรณะอายุเท่าไหร่ต้องให้เขาเห็นชัดเจน นะคะ ซึ่ง กรอบรูปตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะ แปลงได้เปลี่ยนได้นะคะอย่างกรอบไม้ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไป พันผ้าพันอะไรนะคะก็ใช้แบบง่ายๆนะคะใช้แบบง่ายๆเพราะปกติกรอบรูปก็จะต้องบังอยู่แล้วนะคะถ้า อันนี้เรานำดอกไม้ แห้งมาจากนะเพราะนักเรียนจะได้ ฝึกการต่อก้านการดามก้านอะไรพวกนี้ด้วยนะคะซึ่งดอกไม้สดเราก็ไม่มีอะไรมากมายดอกไม้สดซื้อมาก็ดูแลการดูแลรักษาที่เราเรียนมาแล้วนะคะหลักการใช้ก็เรียนมาแล้วนะคะแต่นี้เป็นเทคนิคการจัดดอกไม้แห้งแบบง่ายๆนะคะซึ่งเราจะมาเรียน ตามขั้นตอน ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นชิ้นอย่างชิ้นตัวอย่างชิ้นผลงานของพวกเรานะคะ สำหรับการจัดตกแต่งกรอบรูปนะ นี้ บริเวณนี้เราจะ ไว้ ติดกรอบรูป นะแล้วเสร็จแล้วก่อนอื่นที่เราจะจัดดอกไม้ตกแต่งเราจะต้องนำซาฮาราตอนนี้เราเป็น ดอกไม้แห้งนะคะแทนดอกไม้สดนะ ซาฮาราตรงกลางเนี้ยเราก็ให้มันก้อนใหญ่นิดนึงตัด1ก้อนตัดครึ่งนะคะ1ก้อนตัดครึ่งแล้วก็อันนี้1ก้อน ตัดตามยาว1ก้อน อย่างนี้ใช่ไหมคะก็ตัดตามยาว ตัดตามยาวแล้วก็วางลักษณะนี้ตัวนี้เราออกแบบไว้เราจะสามารถจัดเป็นพระจันทร์เสี้ยวก็ได้หรือเราจะสามารถที่จะจัดเป็นทรงตัว L ทรงตัว S ก็ได้ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานะคะ ฉะนั้น สิ่งสำคัญคือเวลายึดนะคะเราจะใช้อุปกรณ์คือตาข่ายนะคะตาข่ายที่เป็นโครงไม้นะแล้วก็เวลามัดเราใช้เชือกฟางมัดนะ เราจะต้องให้เชือกฟางนี้ ดันให้มันบุ๋มลงไปเพื่อให้มันแน่นนะคะเพื่อให้มันแน่นเรายึด ซาฮาราติดกับ ตาข่ายก่อนนะคะตาข่ายไม้ พันยังไงก็ได้ให้มันอยู่แต่ที่สำคัญเวลาล็อกนะคะต้องล็อกให้มัน บุ๋มลงไป มันจะได้แน่น แล้วหลังจากนั้นก็ มัดซะ มัดให้มัน ติดแน่น เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราเชือกฟางยังเหลืออยู่เราสามารถที่จะ การมัดล็อก ติดได้เชือกฟางอาจจะ ตัดยาวหน่อยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ ต่อเชือกฟางบ่อย ยึดไว้ให้แน่น เชือกฟางหมดก็ ล็อกติดไว้ก่อน แล้วก็นำเส้นใหม่มาพันไปเรื่อยๆ หมดแล้วก็ ล็อกได้ ล็อกเชือกฟาง ให้มันนะ แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่ง นั้นเวลาเช็คนะคะขณะที่เราเช็ค เราจะต้องดูว่า ซาฮาราที่ยึดติดแน่นไหมแน่น นะคะต้องให้มันแน่นแบบนี้นะคะ เราจะมา ปักใบตกแต่งเพื่อเป็นแบ็คไว้ก่อนนะคะ เรากำหนดไว้เลยว่าส่วนไหนเราจะใช้ใบอะไร ออกแบบ ตามที่เราออกแบบไว้นะคะ อันนี้ คุณครูก็จะนำ แบบฟอร์มหรือรูปทรงมาตรฐานที่เราเรียนมาแล้วนะคะก็มาประยุกต์ใช้ อันนี้จะออกมาเป็นรูปตัว L นะคะ ใบเป็นแค่ พยายามแยก เซตโซน เพื่อให้เกิด ชีวิตชีวามีชีวิตชีวา มีคลี เพื่อไม่ให้เกิดความน่าเบื่อหน่าย ดูแล้ว สดชื่น นี้ใบทำโคนแยกไว้ ด้านในก็ไม่จำเป็นต้องให้มัน ล้ำไปมากเพราะว่ากรอบรูปเราจะใส่ส่วนนี้กรอบรูปเราก็จะมาติด ในส่วนนี้ไว้นะคะมาแขวนมาห้อยถ้าเป็นกรอบใหญ่ก็หาวิธีการว่าทำยังไงมันจะยึดอยู่นะแล้วก็ส่วนนี้ก็ล็อกให้มันแน่นซะที่ติดกับขาตั้ง นะคะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อปักใบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจเช็คเวลาที่เราจะลง ดอกไม้นะคะเราก็จะให้เหลือส่วนใบ เล็กน้อยที่มันเป็นฟอร์มถ้าเกิดปิดใบหมดเลยก็ไม่มีประโยชน์ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปักดอกไม้ปักดอกไม้นี้นะคะเราก็จะ ส่วนบน ส่วนปลายเราจะใช้ดอกเล็กนะคะ ดอกที่1นะคะ ดอกที่2ที่3ที่4หรือจะตักปักตรงปลายก่อนก็ได้เพราะเราได้ฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะปักดอกที่กำหนดเป็น ดอกสนใจนี้เราจะเล่นโทนชมพูกับโอรสนะคะ โอดอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวสีก็ได้ เอากุหลาบทั้งหมดเลยค่ะ นี้นะ ส่วนดอกตูม เราก็จะ ปักไว้ตรงปลาย ลักษณะคล้ายกับที่เราจัดพวงหรีดนะคะ ตรงปลายก็โน้มลงค่อยๆโน้ม นะคะ ตีกรอบ นะคะการลดระดับ จะสังเกตว่าด้านบนก็เอียงขึ้นด้านบนด้านล่างก็เอียงนะคะ ให้มัน สังเกตดอกไม้นะคะ ตั้งเอียง นะคะไปตามทิศทางที่ ควรที่จะไปตามแนวนะคะ ในส่วนของด้านบนเราก็พยายามจะให้ตรงด้านบนนี้นูนแล้วก็ slope ลง นูนแล้วก็ slope ลงหาตรงปลายทั้งซ้ายขวานะหลักเกณฑ์การจัดคล้ายกับการจัดพวงหรีดที่คราวที่แรกที่เราเรียนรู้มาตอนนี้เราก็ยกมาเป็นตัว L นำพระจันทร์คว่ำมาประยุกต์ใช้เข้าใจไหมคะให้เป็นลักษณะของตัว L นำตัว มันจะเป็นแนวตรงใช่ไหมคะเราก็หักปั๊บนะคะ ตอนนี้เราก็ปักดอกไม้ประดับไปเลยนะคะตกแต่ง ตามที่เรา แบบไว้นะคะในเรื่องของทิศทาง เราก็อย่าลืมนะคะ ทิศทางแล้วก็แนว สูงต่ำ ตรงกลางให้นูนนะคะ ซีกด้านในไม่ต้องไปใส่ดอกไม้ออกไปสูงมากเพราะว่าเราจะต้องวางกรอบรูป ชาตะมรณะ เดือนอายุต้องเห็นเข้าใจไหมคะ เมื่อเราจัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาสำรวจดูด้านข้างมองเห็นไหมยังมองเห็นซาฮาราเมื่อมองเห็นซาฮาราเราจะต้องหาอาจจะหาใบหรือดอกแซมดอกเล็กๆมาแซมก็ได้นะคะ เราจะ ปัก ปิดด้วยใบนะคะ ทีนี้เราจะปกปิดด้วยใบ นะคะ เพื่อที่ไม่ให้มองเห็น กิ่งก้านหรือซาฮารามาด้านข้างก็จะต้อง ไม่เห็นสิ่งที่มันไม่ควรที่จะมองเห็นนะคะเพราะถ้ามองเห็นกิ่งเห็นก้านของดอกไม้ก็ มันทำให้ภาพไม่สวยได้นะคะ ใบเป็นสิ่งที่ ปกปิด ในส่วนที่เราไม่ต้องการเห็นดีที่สุดแล้วนะคะ ปิดใบไม่ให้เห็น หลังจากนั้นแล้วเราเพิ่มเติมความหวานคือเราใส่ ดอกแซมเข้าไป ให้มองเห็นเป็นธรรมชาติ นะให้มันลำไหลดอกแซมเนี้ยเป็นดอกเล็กๆสามารถที่จะ ตักใส่ เพื่อให้มันโผล่ว่าแบมแบมเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เพื่อให้เกิดธรรมชาติแล้วดูดีมีชีวิตชีวานะ ไม่แน่นไม่ทึบเกินไป ดอกที่เราแทรกลงในช่องว่างบ้างนะคะให้มันโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยไม่ต้องโผล่มากถ้าโผล่มากก็จะทำให้มัน คือดูแล้วมันจะรกนะคะ รกเกินไป ดอกเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้ลดความหนาแน่น ช่องว่างเพื่อให้ดู มีชีวิตชีวาขึ้น ช่วงระหว่างรอยต่อช่วงระหว่างแยก ลดความอึดอัด เพิ่มชีวิตชีวา นะดีขึ้นไหมคะ ต่อให้หน่ หมดแล้วเหรอดอกแซมมั้ยไม่ต้องไปต่อก้านค่ะ อันนี้เราจะ เพิ่มเติมดอกแซม เพื่อ ลดความอึดอัดนะคะ เราสำรวจดูเมื่อเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ ใช้ได้ค่ะนำไปใช้นะคะ เห็นไหมคะมันจะ slope ดูแล้วเป็นฟอร์มข้างตรงกลางนี้จะต้องนูนนะคะตรงกลางจะนูนแล้วก็ slope ลงทิศทางของดอกไม้นะคะต้องไปตามทิศทางที่มีช่วงนี้ดูหูนิดนึงนะคะ แทนที่เราจะปักให้มันหน้าเท่ากันนะคะแล้วก็หมุนดอกไม้ลงนิดนึงลดความแออัดนะคะ เห็นไหมคะ ดูด้านข้างดูสิคะ ดูด้านข้างนะคะเราจะสังเกตเห็นความนูนนะคะเราจะสังเกตเห็นความนูน นะนี่ข้างตรงกลางนูน slope ลงนะแล้วทิศทางการปักดอกไม้นะคะด้านตรงปลายก็แนวนอนแล้วก็ค่อยทะแยงขึ้นเรื่อยๆนะคะทิศทางนะคะทิศทางด้านนี้ก็มาแบบนี้แบบนี้นะคะตรงกลางนะคะแนวตรงดิ่งแล้วก็ค่อยๆ slope ตามทิศทางนะ ถ้าเกิดว่าตรงปลายไปปักแนวตั้ง ทิศทางมันก็จะขัดกันนะคะ slope ค่อย slope ตรงปลายหาตรงกลางนะคะ ในแนวทิศทางนี้แล้วก็มาสำรวจดูว่าช่องไหนโพรงตรงช่องไหนที่มันโปร่งมันว่างบ้างนะคะแล้วก็ปักแซมให้ได้ ต้องจังหวะนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะเราอาจจะมีการ แซมสูงต่ำเพื่อให้มันเกิดธรรมชาติ บ้างนะคะ สูงต่ำ การแซมสูงต่ำก็คือถ้าเป็นดอกก็ต่ำมันเป็นช่องว่างเราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน ให้มันหมุนลงบ้างเล็กน้อยนะคะหมุนลงบ้างเล็กน้อย ดูด้านล่างยังว่างอยู่นะคะเราก็หาดอกไม้มาใส่อีกนะคะ ปักเข้าไป ทำไมตรงนี้ไม่ได้ สำรวจดูด้านข้างด้วยนะคะอย่าให้เห็นซาฮารานะคะ ด้านข้างด้านนี้นะคะสำรวจดูรอบดูความเรียบร้อยไม่ให้เห็นไม้ไม่ให้เห็นไม้ที่มองเข้าไปนะคะ